หากเชื่อมต่อเสร็จแล้วให้เราเลือกไปที่ ตอนนี้ค่ะ อันนี้สามารถเลือกได้ค่ะ เปิดปิดแบบเรียลไทม์ค่ะ แล้วก็จะมีให้เราตั้งเวลาค่ะ อันนี้คือ จะเป็นการตั้งเวลาแบบซ้ำวันนะคะ สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการให้เขาทำงานวันไหนบ้างค่ะ สมมุติเราจะให้เขาทำงานอยู่ที่ สิบ นาทีนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ อังคาร พฤหัส แล้วก็วันเสาร์ค่ะ จะเปิดเวลา สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาที แล้วก็ปิดเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะคะ เลือกวันเสร็จแล้วให้กดบันทึกค่ะ แล้วก็มาเลือกเวลาที่เราจะให้ทำงานค่ะ เลือกตรงนี้เป็นเปิดค่ะ แล้วก็บันทึก แล้วเราก็มากดตรงบวกนะคะ จะเป็นการเพิ่มให้เขาปิดการทำงานค่ะ เราก็เลือก สิบหก ชั่วโมง แล้วก็บวกไปอีก สิบ นาที เมื่อกี้เราตั้งไว้ เจ็ด นะคะ ก็เป็น สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็มาเลือกวันค่ะ เลือกเป็นวันแบบเดียวกันกับที่เราตั้งเลยนะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ แล้วก็มาเพิ่มการดำเนินการตรงนี้ค่ะ กดเป็นปิดค่ะ แล้วก็บันทึกค่ะ อันนี้ก็คือตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะทำงาน ทุกๆวันอาทิตย์ อังคาร พฤหัส แล้วก็วันเสาร์ค่ะ จะเปิดเวลา สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาที แล้วก็ปิดเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะคะ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าแบบวนลูปค่ะ สมมุติเขาจะเริ่มทำงานวันที่หนึ่ง ตอน ห้าโมงเย็น แล้วก็จะเริ่มเปิด ห้า นาที ปิด สิบ นาที สลับกันแบบนี้ไปจนกว่าเราจะเข้ามาปิดการใช้งานค่ะ สามารถเลือกรูปแบบการทำงานได้ค่ะ อันนี้เลือกเป็นทางเลือกการใช้งานนะคะ เขาจะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงเปิดให้เราเลือกว่าเราต้องการให้เปิดกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงค่ะ ถ้าเราต้องการเลือกให้เปิด ห้า นาที เราก็เลือกไปที่ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็บันทึกค่ะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งเราก็เลือกเป็นปิดค่ะ ต้องการให้เปิด ห้า นาที ปิด สิบ นาที เราก็เลือกไปที่ สิบ นาที แล้วก็บันทึกค่ะ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าต้องการให้เครื่องเริ่มทำงานตั้งแต่วันไหนเวลาไหนค่ะ สมมุติเป็น ห้าโมงเย็นนะคะ วันที่หนึ่ง ห้าโมงเย็น แล้วก็บันทึกค่ะ อันนี้เครื่องเขาก็จะเริ่มทำงานตั้งแต่วันที่หนึ่งตอน ห้าโมงเย็น แล้วก็บันทึกค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการตั้งค่า ที่มีรูปแบบการตั้งค่าอยู่ทั้งหมด สาม รูปแบบค่ะ